สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่จะพูดถึงเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเป็นหลักนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย พี่ขอพูดถึงเซิร์ฟเราก่อนละกันนะ เรื่องแรกที่พี่ขอชี้แจงก็คือช่วงนี้พี่จะลงคลิปช้าไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า พี่ค่อนข้างจะมี ยุ่งเหยิงอะชีวิตยุ่งเหยิงพอสมควรนะ มีมรสุมชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ก็จะพยายามหาข้อมูลและหาเรื่องมาคุยอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือพี่ได้ซิริอุสแล้วนะ <laughs> ก็จริงๆก็เป็นเรื่องดีของพี่อะนะ แต่ว่า พี่ก็บอกว่าจะ ไว้เป็น live stream รอบที่สามนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มันได้จาก quest one อะที่สร้างเรือสามลำต่อวันนะครับ มันได้มาพอดีพี่ก็เลยนะ ก็ในเมื่อได้มาก็ดีครับ จะได้รีวิวให้น้องดู แล้วก็พี่จะไม่ต้องเครียดมากด้วยนะ แต่ก็เรื่อง live stream เนี่ย เดี๋ยวพี่จะพยายามหาเรื่องมาจัดแล้วกันนะ แต่ว่ากาชาพี่ได้ครบแล้วตอนนี้ ก็ยินดีกับพี่ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> และใครที่ยังไม่ได้ลำไหนนะ พี่ก็จะอวยพรนะ ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะครับ กิจกรรมเนี่ยเพิ่งผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์ ก็หวังว่า จะสู้กันอยู่นะครับ พี่ก็ตอนนี้แต้มก็ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะก็พยายามสู้อยู่นะครับ เพราะว่า เวลาน้อยจริงๆในช่วงนี้นะ แต่ว่าก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ พยายามขยันฟาร์ม เวลาว่างเท่าไหร่ก็พยายามสู้ให้เต็มที่นะครับ ก็เหลือเวลาอีกสองอาทิตย์ เอาละ แล้วก็มีคนถามมาด้วยนะว่าซิริอุสเนี่ย quest เลขาธิการเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ ขั้นแรกก็ตั้งซิริอุสเป็นเลขาก่อน แล้วกดที่ซิริอุสหนึ่งทีนะครับ quest ก็จะขึ้น แล้วก็ quest เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่พี่ เอาตารางมาจากวิกินะครับ จริงๆ quest เลขาเนี่ยจะเหมือนกันเกือบทุกลำมั้ง น่าจะเกือบ น่าจะทุกลำนั่นแหละนะครับ โดยหลักแล้วเนี่ย quest ที่หนึ่งเนี่ยทำการใช้เทมปุระนะครับสามชิ้นใน dorm quest ที่สองเนี่ยทำการ enhance เรือสิบครั้งนะครับ quest ที่สาม ก็พาซิริอุสเนี่ยไปชนะอะไรก็ได้นะยี่สิบรอบนะครับ quest ที่สี่ก็พาไปเล่นใน quest วัน Daily Quest นะครับ สามรอบแบบไหนก็ได้ จะแบบหลบก็ได้ จะแบบเอาไปยิง จะไปอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะ ก็ที่เราเล่นได้วันละสามรอบครับ แล้วก็ quest ที่ ห้า เก็บความสัมพันธ์ของเรือให้ครบหนึ่งร้อยจนขึ้นหัวใจขึ้น love นะครับ อันนี้ก็ อืม นานนิดหน่อย แล้วก็ quest ที่หกนะครับทำการ limit break เรือลำนั้นให้เต็ม ก็ซิริอุสก็จะหกดาวนะครับ ก็ limit break ให้ครบ และอันสุดท้ายเนี่ยเก็บเลเวลให้ครบร้อยนะครับ ก็เป็นอันครบเจ็ด quest ก็จะได้แปลนทองหนึ่งใบ เท่าที่พี่สังเกตมาเลขาธิการเนี่ยจะเป็น quest เลขาจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ก็ตามนี้ ทีนี้ของเราเนี่ยเขามีข่าวนะว่ามัตสึคาเซนะครับก็จะได้รับการ retrofit นะครับก็อันนี้เหมือนพี่จะเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็เขาบอกว่าจะได้รับการ retrofit แต่ เร็วๆนี้ไม่ได้ระบุวันนะครับก็จบแล้วนี่คือเรื่องของ global นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของเซิร์ฟญี่ปุ่นหน่อยนะ ก็มีผู้การหลายคนนะครับที่อยู่เซิร์ฟจีนและก็เซิร์ฟญี่ปุ่นไหนๆกิจกรรมใหญ่เขาก็เข้ามานะครับเราก็อาจพี่ก็ขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันก็เป็นการหาเรื่องด้วยว่าจะได้มีเรื่องคุยนะครับ <laughs> ก็กิจกรรมเนี่ยจะมีเรือที่เด่นๆสองลำนะครับแต่ว่ามีลำเก่าอยู่ลำหนึ่งที่เป็นต้นคลาสของกิจกรรมนี้เลยก็คือ Essex นะครับ ลำนี้เป็น Aircraft Carrier แล้วก็โห status สวยเลยนะครับ แล้วก็ดูเท่มากเลยนะครับเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนครบรอบหนึ่งปีนะครับแล้วก็อยู่ในตู้ Limited เวลาสร้างอยู่ที่สี่ชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ Equipment นะครับ Fighter แสดงผล หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Dive Bomber แสดงผล หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Torpedo Bomber แสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Status นะครับ เอช พี อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะค่าโจมตีทางอากาศ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะเป็นระดับ S เลยนะครับแล้วก็ต่อต้านอากาศยาน สองร้อยเก้าสิบสาม เกราะเป็นแบบ medium นะครับแล้วก็ค่า reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่าลูบลิกอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับแล้วใช้น้ำมัน สิบสาม speed สามสิบสาม นะครับ โอ้โห skill นี่ยาวเหยียดเลยนะแล้วก็มีสามท่านะครับท่าแรกเนี่ยเป็น skill สีแดงนะ เมื่อทำการ Air Strike นะครับจะส่งฝูงบินชุดพิเศษร่วมโจมตีนะแล้วก็ฝูงบินชุดพิเศษเนี่ยสามารถสร้างสถานะน้ำท่วมให้กับเรือที่ถูกโจมตีได้นะครับ ผลของน้ำท่วมเนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องก็คงคล้ายๆกับไฟไหม้นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัว Essex เนี่ย เพิ่มค่าความเสียหายต่อเรือประจันบานนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนี้ก็มีสองส่วนนะครับแล้วก็ skill ที่สองเป็น skill สีเหลืองนะครับ Essex จะเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศแล้วก็ค่าต่อต้านอากาศยานนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเรือบรรทุกเครื่องบินฝ่าย Eagle Union นะครับที่อยู่ในกองเรือ ก็สูงสุดก็คง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะนับตัวเองด้วยนะครับ เมื่อ Essex ทำลายเครื่องบินของศัตรูได้นะครับจะได้รับค่า โจมตีทางอากาศ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเก็บได้สูงสุดถึงห้า stack นะก็กลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีสองส่วนเหมือนกัน skill ที่สองนะครับเป็น skill สีเหลือง แล้วก็ skill ที่สามนะครับเป็น skill สีฟ้า เมื่อมีเรือฝ่าย Eagle Union นะครับสี่ลำขึ้นไป เรือในกองนะครับเมื่อถูกโจมตีด้วยตอร์ปิโดหรือระเบิดจากเครื่องบินนะครับจะมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะลดความเสียหายลงเหลือหนึ่ง อื้อหือ ก็ถ้าจัดทีมเป็น Eagle Union หรือทีมอเมริกาเลยเนี่ยโอ้โห skill นี้เด็ดนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่รับความเสียหายหนึ่งเนี่ยโอ้โหอยากให้มาญี่ปุ่นจังไม่ใช่อยากให้มาเซิร์ฟ global จังเลยนะครับถ้ามานี่พี่ว่าลำนี้นี่เอาไปจัดการกับ อันนี้ได้นะ เอาไปจัดการกับสองจิ้งจอกได้นะที่ช่องนี้เป็นปัญหาอยู่คลิปที่แล้วพี่ก็พูดถึงนะครับ พี่ว่าโดน โดนเครื่องบินเข้าไปเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็น่าจะต้องติดบ้างแหละนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยให้รอดได้ นานพอสมควรเลยนะ แล้วก็ มีผลที่ทำให้โจมตีเรือประจันบานแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เครื่องบินฝูงพิเศษเนี่ยจะสร้างน้ำท่วมได้นะครับ แล้วก็ เพิ่มค่าโจมตีทางอากาศให้กับตัวเองตาม เรือบรรทุกเครื่องบินนะโอ้ยลำนี้เด็ดจังเลยนะอยากได้นะ อันนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นเขานะ ของญี่ปุ่นกับเซิร์ฟจีนเขานะครับ แล้วก็ ลำถัดไปนะครับ เป็นลำที่เด่นที่สุดของกิจกรรมนี้เลยนะครับ ก็คือ USS Shangri-La นะครับ ลำนี้ก็ใหม่เอี่ยมเลยนะ เซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อกี้เองนะครับ ที่ตอนที่พี่ทำคลิปอะแล้วก็เซิร์ฟจีนเหมือนจะเปิดมาก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับทำให้สามารถมี skill ให้เราได้อ่านกันตอนนี้นะครับ แล้วก็ Equipment พี่ยังเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่เลยนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็วิธีการได้รับเนี่ยได้จากตู้ Limited นะครับของกิจกรรมนี้ เท่าที่ทราบมานะ เวลาสร้างอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะ อาจจะมีการผิดนะครับ แล้วก็ status ก็ประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย ค่าโจมตีทางอากาศจะน้อยกว่า Essex ไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกนี่ ห้าสิบสี่ อันนี้ก็ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะ เยอะกว่า Essex ไปตั้ง ยี่สิบ แต้มนะครับ ทีนี้มาดู skill นะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill สีแดงนะ เมื่อทำการใช้ Air Strike นะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะส่งฝูงบินทิ้งระเบิดชุดพิเศษออกไปนะ ก็เรียบๆนะครับ skill ที่สองเนี่ยเป็น skill สีเหลืองนะครับ สิบ วินาทีแรกเนี่ย Shangri-La นะครับ จะส่งเครื่องบินต่อสู้อากาศยานชนิดพิเศษออกไปนะครับ เมื่อเครื่องบินลำนี้ถูกทำลายนะครับ จะส่งฝูงบินและลอกพิเศษเข้าจู่โจมทันที อืม ก็เหมือนส่งอะไรไปสักอย่างก่อนนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย anti-air ดีๆ ก็จะระเบิดเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องบินระเบิดแล้วเนี่ยก็จะส่งฝูงบินโจมตีเสริมเข้าไปอีกนะ โอ้ซับซ้อนดีจังนะครับ แล้วก็ หลังจากปล่อยเครื่องบิน ชนิดนี้ออกไปนะครับ ทุก แปด วินาทีเนี่ย Shangri-La นะครับ จะได้รับ buff สะสม หนึ่ง ขั้นนะ และแต่ละขั้นเนี่ยจะเพิ่มค่าความแม่นยำ สามเปอร์เซ็นต์ และโจมตีแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถสะสมได้สูงสุด ห้า ขั้นนะครับ ก็ สิบ วิแรกนะครับ แล้วก็บวกด้วย แปด วินาทีก็เป็น สิบแปด วิ แรกนะครับ ก็จะ ได้ หนึ่ง buff หลังจากนั้นอีก แปด ก็จะ แปด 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 นะครับ ก็รวมแล้วเนี่ย ห้าสิบ วิแรก buff เต็มแล้วนะครับ อืม เฮ้ยเร็วนะ เร็ว แล้วก็ มีส่งฝูงบินที่ Air Strike นะครับ กด Air Strike มีโอกาสส่งฝูงบินชุดพิเศษอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกมีเครื่องบินเสริมเข้าไปส่งไปอีก แล้วเครื่องบินนั้นถูกทำลายก็จะส่งฝูงบินเสริมเข้าไปอีก อู้ พี่สงพี่สงเยอะเหมือนกันนะครับลำนี้นะ เฮ้ยดูเจ๋งนะครับ รู้สึกว่า ภายในช่วง โห พี่ว่า Air Strike รอบแรกนี้น่าจะ ตอนช่วงที่ใช้ Air Strike รอบแรกเนี่ยสามารถส่งได้ไปถึง สาม ชุดเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าการส่งฝูงบินออกไปเนี่ยมันจะ สำหรับคนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟจีนเนี่ยต้องลองดูนะ พี่เล่นอยู่เซิร์ฟ global นะไม่ได้ลองแน่ๆนะครับ แต่ว่าเท่าที่อ่าน skill ที่เขาแปลมาจากเซิร์ฟจีนเนี่ย ก็ดูเจ๋งอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ โหลำนี้มี skin ด้วยนะ ถ้าพูดถึง แค่ร่างแรกก็สวยแล้วนะโอ้สาวแว่นสุดยอดนะครับ แล้ว <laughs> skin ก็เด็ดอ่ะโอ้โหแต่งตัวได้ ล้ำสมัยมากเลยนะครับ เจ๋งอะเจ๋ง skin ก็สวยนะครับ ตัวก็สวยนะ ลำนี้ก็พี่ก็ขออวยพรให้ผู้การฝั่งเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ได้กันทุกคนนะ นะครับ หวังว่าจะไม่พลาดนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่เข้ามาเลยนะ ตัวนี้เป็นระดับ Elite นะครับ แล้วก็จะแฝงอยู่ในกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ เท่าที่ทราบมาเป็นกิจกรรมรวมของทุกเซิร์ฟนะครับ ก็เหมือนจะมี ให้สะสมแต้ม แล้วก็ ถ้าชนะกิจกรรมร่วมกันก็จะได้แล้วหนึ่งลำ แล้วก็จะมีแต้มส่วนตัวด้วยนะครับ เท่าที่ทราบนะ ก็ลำนี้ก็เป็น USS Independence นะครับ ลำนี้เป็น Light Aircraft Carrier นะ Status เนี่ยอืมก็ เป็น Light Aircraft Carrier แต่เกราะเป็นแบบ Medium นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ค่าโจมตีทางอากาศนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ค่า reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อืม ใช้น้ำมัน สิบเอ็ด นะ ก็ ก็ดูดีนะ status ก็ดูดีนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดู skill นะ skill มีสอง skill นะครับ เป็น skill สีแดงนะครับ skill แรกนะ ถ้าใช้เครื่องบินของกลุ่ม Eagle Union นะครับ เครื่องบินอเมริกานี่แหละ จะแสดงผลเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเอ่อ equipment นี่พี่ยังไม่รู้ข้อมูลนะ เป็นอะไรเอ่ยไว้ทั้งสามอันเลยนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เอ่อ Light Aircraft Carrier นะ มันจะติดเครื่องบินได้สองเครื่องมั้ง แล้วอีกอันนึงรู้สึกจะเป็นปืนต่อต้านอากาศยานนะครับ ก็เป็นว่าถ้าใช้เครื่องบินของ Eagle Union น่ะจะแสดงผลได้มากขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ skill แรก skill ที่สองนะครับ เมื่อทำการใช้ Air Strike นะครับ ก็จะส่งฝูงบินชุดพิเศษนะครับ เสริมเข้าเสริมการโจมตีเข้าไปนะ แล้วก็ ถ้ามีเรือลาดตระเวนคลาส Cleveland เข้าไปด้วยนะครับ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรือเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวของ Independence เนี่ยจะเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศ และค่าความแม่นยำขึ้นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง ฝูงบินชุดพิเศษเนี่ยจะมีการเสริมรูปขบวนการโจมตีเข้าไปอีกนะครับ ก็คงจะโจมตีได้ดีขึ้นถ้ามี Cleveland นะครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนะเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟจีนเนี่ยคลาส Cleveland มีลำไหนบ้างนะ แต่ว่าน่าจะมีหลายลำอยู่นะครับ ของ global เนี่ยรู้สึกจะมีอยู่แค่ลำเดียวนะณปัจจุบันนะครับ ก็ แต่นี่มันเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นไง เซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟจีนนะพี่คงพูดอะไรมากไม่ได้นะ ก็เพียงเป็นว่ามาอ่าน skill ให้ฟังแล้วกันนะครับ เผื่อคนที่ เพิ่งเปิดหาวันนี้เจอภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเข้าไปจะงงเนี่ยก็ลองเอา skill ที่พี่หาข้อมูลมาให้เนี่ยลองไปเทียบดูนะกันนะครับ แต่ว่าพี่ ไม่มั่นใจนะว่าแม่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะใหม่พอสมควรนะ skill ผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น้องก็ลอง ศึกษาเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ อาจจะชัวร์กว่านี้นะ เอาละ ก็เอามายั่วน้ำลายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ายั่วน้ำลายหรอก คนที่เล่นเซิร์ฟ global เราก็ดูประดับความรู้เผื่ออนาคตเราจะมาของเราเนี่ยถ้าตามเขาก็คงจะอีกสัก ต่ำๆนะครึ่งปีนะ คงไม่ลัดฟ้าลัดคิวมาเหมือน <laughs> ซีอูดละมั้ง <laughs> เอาละ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟจีนนะครับ ใครที่ยังตามหาน้องน้องอะไรน้อง Shangri-La นะ ก็ขอให้ทุกคนนะนะครับ และใครที่ยังไม่ได้ Essex ก็ขอให้ได้ทุกคนเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะหาอะไรมาคุยเสริมเข้าไป ก็จะพยายามหาข้อมูลมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ เออถ้าจังหวะชีวิตพี่ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็คลิปก็มารัวๆตามปกตินะครับ พี่ยังมีอะไรที่อยากจะทำอีกตั้งเยอะนะครับ <laughs> ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ